สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะวันนี้นะคะ คุณครูจะ เมื่อวานคุณครูบอกอุปกรณ์ในการทำข้าวผัดนะคะ วันนี้คุณครูจะมาทำข้าวผัดนะคะ เด็กๆนะคะ ใส่น้ำมัน ตอนแรกจะใส่น้ำมันไปก่อนนะคะ กี่นาทีแล้ว แต่มันกระเด็นนะออกนะ
ระวังน้ำมันกระเด็นนะครับเด็กๆ
ใส่หอมเจียวนะคะเด็กๆ เจียวหอม เจียวกระเทียมนะคะ เจียวกระเทียม นี้เราก็ใส่ไข่นะคะ อ้าวใส่ไข่นะคะเด็กๆ คุณครูก็จะใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำตาล ใส่ผักนะคะ ใส่ผัก อะไรวะ จากนั้นคุณครูก็จะใส่ข้าวนะคะเด็กๆ อันนี้เดียวก่อนแบบนี้ให้มันสุกก่อน อันนี้เดียวก่อน เอาครูปิดไฟก่อน นะคะ เอาละ อ้าวเป็นอันว่าข้าวผัดของคุณครูเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ เสร็จแล้วนะคะ คุณครูทำข้าวผัดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ เอาละ
อืม อร่อย
อ้าว คุณครูทำข้าวผัดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ มีผักด้วยเด็กๆต้องทานผักด้วยนะคะ แต่เวลา ก่อนรับประทานอาหารเด็กๆต้องทำไมคะ
ล้างมือครับ
ท่องล้างมือนะคะเด็กๆ เวลารับประทานอาหารเสร็จ เด็กๆก็ทำไมคะ ไม่คุยกันไม่เคี้ยวเสียงดังๆนะคะ เด็กๆ ไม่ดื่มน้ำนะคะเอาสวัสดีค่ะ